มันสามารถคืนความยุติธรรมให้ได้ถ้าคุณมีพยานหลักฐานข้อเท็จจริงใหม่พี่ไม่ได้บอกนะพี่ไม่ได้ออกมาสรุปนะฮะแต่หลักฐานนี้เพียงพอหรือเปล่าที่จะเปลี่ยน การที่เราจะบอกว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมโอ้โหหลักฐานมันต้องชัด มาก จึงถึงจะสามารถรื้อคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่ได้โดยไม่ต้องมีเจ้าภาพ ถ้าถูกรื้อสะเทือนแน่นอน ถ้ามีคนสมมติมีคนขู่ฆ่าพี่อั๋น พี่ไม่อยู่เฉยๆแน่นอน พี่อั๋นก็เห็นข่าวเหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าอาจจะเคยมีโอกาสได้คุยกับแหล่งข่าวบ้างหรือเคยคุณหญิงหมอพรทิพย์เคยเปิด ภาพที่ปกติเราออกอากาศไม่ได้ให้ดูแต่ภาพวันนั้นก็ถูกนำมาพูดใหม่ในวันนี้เหมือนเป็นหลักฐานใหม่แต่จริงๆแล้วยังไม่มีอะไรใหม่พี่อั๋นคิดว่านะครับ เพียงแต่ว่าพอเขาพูดขึ้นมาก็ชี้ให้เห็นว่ามันมีหลายๆประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะมีพิรุธซึ่ง เราก็ฟังมาอีกทีพี่ไม่ได้เห็นตัว paper พี่ไม่ได้เห็นคลิปวิดีโอนะตอนนั้นนะคลิปต่างๆเราก็เห็นพร้อมๆกันคลิปมาจากบ้านเรือนที่เยอะแยะมากมายเต็มหมดที่ตอนเกิดเหตุขึ้น2ปี9เดือนที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ คดีแตงโมมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเดินหน้ามาไกลมากเพราะ2ปี9เดือนจนเขาพูดว่าอีก2เดือนมันเกือบจะต้องสิ้นสุดแล้วถ้าหากว่าถ้าไม่มีอะไรใหม่มันก็จะเดินหน้าไปตามที่คิดว่าคงจะไม่มีอะไรมันก็จะจบที่อุบัติเหตุซึ่งณตอนนี้หลายคนก็พูดว่ามันสามารถรื้อขึ้นมาได้จริงๆนะถ้าคุณมีพยานหลักฐานใหม่ แต่ณตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราสามารถตอบได้หรือเปล่าล่ะว่าสิ่งที่เขาพูดกันว่าเจอใหม่เนี่ยเช่นอาจารย์ปานเทพพูดหรือว่าคุณหมอธวัชชัยพูดเนี่ยมันเป็นหลักฐานใหม่หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่เรื่องเดิมที่ถูกเอามาเล่าใหม่นึกออกมา แล้วถ้าเป็นแค่ความเห็นของนักวิชาการหรือความเห็นของคนที่เกี่ยวข้องหรือความเห็นของพี่อั๋นหรือความเห็นของเราอย่างเงี้ยมันไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะถือว่าเป็นหลักฐานที่จะบอกว่านี่คือหลักฐานใหม่ ให้รื้อเริ่มใหม่แล้วมันมีหลายๆหลักฐานที่เราบอกว่าแล้วทำไมไม่เก็บแล้วทำไมไม่เก็บอ่ะอันนั้นคุณคงต้องไปฟ้องร้องแล้วหรือว่าไป เดินเรื่องอื่นว่าทำไมถึงละเว้นปฏิบัติ แต่ว่ามันไม่สามารถบอกว่าตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้คดีมันไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าณตอนนี้ถ้าจะมาเก็บหลักฐาน2ปี9เดือนแล้วคุณจะไปเก็บจากตรงไหนอ่ะมันก็ไม่มีตอนนี้มันก็แค่ตั้งข้อสังเกตไว้เป็นพิรุธซึ่งพิรุธนี้อาจจะอยู่ไปตลอดกาลก็ได้แต่มันอาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างในความคิดพี่อั๋นนะอันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นของมนุษย์หนึ่งคนแค่นั้นเองนะครับ
งั้นแสดงว่าพี่อั๋นมองว่ามันก็คงจบ ประมาณเรื่องเดิมๆที่เรารู้กัน
คือท่านรัฐมนตรีก็บอกว่ามันสามารถคืนความยุติธรรมให้ได้ถ้าคุณมีพยานหลักฐานข้อเท็จจริงใหม่ลองไปอ่านสิมันตรงนี้คือ keyword สำคัญมากว่ามีอะไรใหม่ไหมล่ะแล้วตอบสิมีอะไรใหม่
ณตอนนี้ก็คือเรื่องเดิมกลับมาเล่าใหม่
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรใหม่ ใช่คือพี่อั๋นสัมภาษณ์คุณหญิงหมอในรายการที่พี่อั๋นทำคุณหญิงหมอพูดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเรื่องของรอยมีดรอยกรีดที่ขาซึ่งไม่น่าเป็นใบพัดเพราะถ้าเป็นใบพัดมันน่าจะต้องปั่นละเอียด กว่าที่จะเป็นรอยตัดตรง บนบกหรือในน้ำรอยแผลบากตรงขาพี่เห็นภาพพวกนี้ตั้งแต่2 ปี 9 เดือนที่แล้วตั้งแต่สัปดาห์แรกที่น้อง เกิดเหตุแล้วเชิญ คุณหญิงหมอมาคุยกับพี่ในรายการประมาณ3รอบได้นะตอนนั้นพี่ทำรายการ Deep Talk นี่แหละข่าวเจาะลึกเนี่ยตอนนั้นอยู่ช่อง9ตอนนี้ย้ายไปอยู่อีกช่องหนึ่งละนะครับก็ พี่พอเห็นมาตรงนี้พี่ก็เลยบอกอ้าวข้อมูลเดิมนี่หว่าพี่เล่าไปก็ข้อมูลเดิมนี่หว่ามันมีแค่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยแล้วบอกว่า GPS มีการแก้ไขอ่ะถ้าตรงนี้เป็นหลักฐานใหม่เอาออกมาเลยตรงนี้ชัดเจนสุดว่า GPS มีการแก้ไขแก้ไขอะไรแล้วแก้ไขแล้ว เปลี่ยนได้ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็แค่แก้ไขก็จะต้องไปว่ามีใครแก้แล้วไปเอาผิดคนแก้แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าแค่ GPS ถูกแก้ไขแล้วคดีนี้จึงเป็นคดีฆาตกรรม นึกออกไหมพี่ไม่ได้บอกนะพี่ไม่ได้ออกมาสรุปนะฮะแต่หลักฐานนี้เพียงพอหรือเปล่าที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้ถ้ามันไม่พอก็แปลว่ามันก็ยังไม่พอ
อย่างตัวพี่อั๋นคาใจเรื่องอะไรไหมคะ
มันก็คาไปเรื่อยๆอ่ะพอเขาไอ้จุดที่เขาชี้เราก็เอ๊ะตามใช่ไหมอย่างเช่นอ้าวบอกว่าตกเรือตรงนี้น้ำไหลไปทางนี้ ถ้าตกเรือตรงนี้แล้วน้ำไหลไปทางนี้ตอนไปเจอ ร่างของน้องมันก็ต้องไปเจอตรงนู้นนี่แต่ไม่ไปเจอตรงนี้อ่ะที่เขาพูดว่าไหลทวนน้ำพี่ก็อ้าวเออแปลกว่ะอะอย่างเงี้ยพอเขาชี้พี่ก็เออจริงว่ะตั้งแต่ตอนนั้นคุณหญิงหมอบอกว่าเอาแล้วทำไมแผลมันเป็นแบบนี้ แผลมันต้องปั่นแล้วดูแบบเหมือนเครื่องปั่นเนื้อเข้าใจป่ะพี่ก็เออก็จริงว่ะอันเนี้ยเราก็เอ๊ะไปเรื่อยๆอ่ะแต่เอ๊ะแล้วมันพอหรือเปล่าการที่เราจะบอกว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมโอ้โหหลักฐานมันต้องชัด มาก จึงถึงจะสามารถรื้อคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่ได้โดยไม่ต้องมีเจ้าภาพเข้าใจป่ะสำคัญคือโดยไม่มีเจ้าภาพนะเราเอ๊ะแต่พวกเราอะไปร้องเรียนไม่ได้นะ เพราะมันไม่เกี่ยวกับเรา แต่ถ้าสิ่งนี้มีหลักฐานมากพอที่จะทำให้สามารถสรุปข้อสงสัยน้ำหนักเพียงพอที่จะบอกว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมไม่จำเป็นต้องมีเจ้าภาพหมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายโดยตรงซึ่งในกรณีนี้น่าจะต้องเป็นคุณแม่ คุณแม่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างถ้าคุณแม่ไม่ลุกขึ้นมาหรือคุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่ไม่ได้ติดใจคุณแม่จบ แล้วไม่มีหลักฐานใหม่ที่บอกว่าชัดเจนพอที่บอกว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้ามีหลักฐานที่บอกว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมไม่จำเป็นต้องมีเจ้าภาพ เป็นอาญาแผ่นดินได้เพราะฉะนั้นมันสามารถดำเนินการเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดความสงบเรียบร้อยและความสบายใจกับคนในสังคมว่า ต่อให้ไม่มีเจ้าภาพการฆาตกรรมต้องไม่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยได้แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนี่
พี่อั๋นได้เห็นข้อมูลในเชิงลึกที่พี่อั๋นมองว่าเป็นฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าไม่พูดดีกว่า
พี่ไม่พูดดีกว่าพูดไปมันก็พูดไปมันไม่เกิดประโยชน์เข้าใจป่ะพูดไปมันไม่เกิดแล้วพี่บอกว่าฆาตกรรมเราก็ต้องคิดละอะแล้วใครล่ะ
มันก็ไม่จบอีก
ใช่มันก็ไม่จบอีกแต่เขาก็พูดบอกว่าแบบGPS บอกว่าเรือวิ่งประมาณ8น็อตแล้วเขาบอกว่ามีการเอาเรือไปลองทดสอบวิ่งที่8น็อตแล้วปรากฏว่าท้ายเรือมันจะจมน้ำ
ค่ะ
ถ้าท้ายเรือจมน้ำเห็นข่าวใช่ไหมถ้าท้ายเรือจมน้ำแล้วจะไปฉี่ท้ายเรือได้ยังไงอ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้รู้สึกว่าพยานหลักฐานหรือเรื่องราวมันก่อนหน้านี้มันไม่ปะติดปะต่อหรือเปล่าแต่มันพอหรือเปล่าที่จะบอกว่า คดีนี้แค่ตรงนี้ประกอบกันหลายๆอันแล้วเป็นฆาตกรรมแล้วเขาก็พยายามรวบรวมอยู่และยื่นไปถ้ามันพอก็พอนะแต่ถ้ามันไม่พอ ก็ต้องจบที่ข้อเท็จจริงนะ
แต่อย่างเมื่อวานอาจารย์ปานเทพก็เหมือนตั้งข้อสงสัยว่ารูปที่ถ่ายคู่กับกติกที่ท้ายเรือเหมือนเป็นรูปตัดต่อเพราะเหมือนมีเงา สีขาวของแตงโมอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
พี่ว่าถ้าเป็นรูปตัดต่ออ่ะมันไม่ต้องเดาป่ะ ส่งพิสูจน์แล้วจบ พี่ว่าถ้ามีพิรุธ1 2 3 4และหลายๆอันประกอบกันแล้วพิสูจน์ได้นะ พี่ว่าก็จะมีน้ำหนักถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้เอาผู้เชี่ยวชาญมาเลยรูปตัดต่อหรือไม่ตัดต่อจะได้ไม่ต้องใช้คำว่าเหมือน รูปเหมือนตัดต่อถ้าเราสรุปเลยว่ารูปนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นรูปตัดต่อพี่ว่าอ้าวนะ แต่เราจะได้เลิกว่าผมคิดว่ามันเหมือนตัดต่อผมคิดว่ามันไม่น่าจะถ้าเป็นแค่ความคิดเห็น ไม่เราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
แต่กระแสน้ำของรูปอะค่ะมันก็ไม่เท่ากันมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้มีเรือแค่ลำเดียวอันนี้พี่อั๋นคิดว่ายังไง
พี่ว่าก็ต้องจบที่หลักฐานแหละพี่ว่าจบที่หลักฐานแหละเราก็เห็นคลิปที่บอกว่ามีเจ็ตสกีหรือมีเรือลำอื่นก็ยืนยันดิเอายืนยันพี่ว่า มันจะได้ไม่เป็นแค่ความคิดเห็นนะ ก็อาจจะมีเรือลำอื่นมาด้วยตอนเริ่มต้นหรือเปล่า ตอนแรกมาส่งแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่ต้องแล้ว ซึ่งมันก็เป็นไปได้โดยที่ไม่ได้แปลว่า เป็นฆาตกรรมซะหน่อย หรืออาจจะเป็นก็ต้องแวดล้อมมาให้มันมีน้ำหนัก ครับ
พี่อั๋นคิดว่าการรื้อคดีในครั้งนี้มันจะสะเทือนถึงคนบนเรือที่เหลืออยู่ตอนนี้ไหมคะ
ถ้าถูกรื้อสะเทือนแน่นอน แต่ว่าถ้าแค่พูดถึงอย่างที่ตอนนี้ถูกพูดถึง พี่ว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลง เพราะยังไม่มีน้ำหนักที่จะบอกว่าใครเป็นอะไรเนี่ย เขาก็ใช้ชีวิตต่อเหมือนเดิมซึ่งพี่เราก็ไม่สามารถบอกว่าคนเหล่านั้นทำอะไรผิดจริงไหม ยังไม่มีอะไรบอกว่าทำอะไรผิดแล้วสมมติเขาบอกว่าอ๋อแล้วทำไมลอยทวนน้ำเออจริงด้วยเออทำไมลอยทวนน้ำเราก็จบไง
แล้ว
เดี๋ยวก็ต้องไปพิสูจน์อีกว่ามันมีอย่างอื่นในโลกอีกนะที่ลอยทวนน้ำได้ หรือเปล่า หรือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลอยทวนน้ำ ข้างบนไหลทางข้างล่างอาจจะไหลอีกทางนึงอาจจะไหลข้างใต้แล้วก็ไปโผล่อีกที่นึงมันอาจจะมีคำอธิบายในทางวิทยาศาสตร์อื่นก็ได้ที่มันไม่รู้อ่ะพี่ดูข่าวพี่ ก็จะวิเคราะห์แบบนี้ในแนวของพี่ถึงเราจะรู้สึกเชื่อแต่เราก็ไม่สามารถจะสรุปได้พี่คิดว่าเน้นทำความเข้าใจอย่าเน้นรีบสรุปทุกเรื่องเลยนะครับผม
หลายๆคนก็มองว่าเหมือนแตงโมไม่ได้ตายในน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่า เลือดในปอดตอนชันสูตรอะมันเพราะทรายเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือน มันไม่ได้อยู่ในน้ำ
อันนี้พี่ไม่รู้แหละต้องให้นิติวิทยาศาสตร์สรุปแหละว่ามันมีสาเหตุใดบ้างที่จะมีสิ่งนี้เข้าไปอยู่ในปอดได้1 2 3 4มันอาจจะเป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานแต่มีข้อยกเว้น ถ้ามีข้อยกเว้นก็สุดอีกใช่ไหมแล้วก็มีบอกว่าเจอลิ่มเลือดซึ่งลิ่มเลือดนี้จะต้องแปลว่าแผลนี้ต้องเกิดบนบก ก่อนอย่างน้อยเป็นเวลา2 นาทีเลือดถึงจะสามารถแห้งแล้วติดอยู่ที่ ไอ้เนื้อที่ผ้าได้อ่ะ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะ อ่ะแต่ว่าอันนี้หนึ่งละพอไหมล่ะ ไม่รู้ ก็ถ้ามีมากพอ ยื่นเรื่องรัฐมนตรีละพี่คิดว่าท่านก็คงจะรื้อแต่ถ้ามีไม่มากพอท่านก็ ทำอะไรไม่ได้
อย่างคุณอัจฉริยะอาจารย์ปานเทพและคุณสนธิเขาออกมารื้อคดีพูดถึงคดีแตงโมค่ะแล้วมันก็จะมีแบบสายตรงถึงผู้มีอำนาจโทรมาแบบห้ามพูดข่มขู่ อะไรอย่างเงี้ยพี่อั๋นมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
พี่เห็นอาจารย์ปานเทพบอกว่าโดนขู่ใช่ไหมโดนขู่แบบยืนยันว่ามีขู่จริง คือผม ถ้าเป็นผมแล้วผมเป็นอาจารย์ปานเทพอ่ะ ผมก็จะไม่หยุด ผมจะหาให้เจอว่าใครขู่ผม เพราะถ้าโทรเข้ามือถือก็น่าจะหาต้นตอเจอ แล้วอาจารย์ปานเทพก็ไม่น่ากลัวเรื่องที่ใหญ่กว่านี้เรื่องที่แรงกว่านี้คนที่มีอิทธิพลกว่านี้ ก็งัดคานกันอยู่ใช่ไหมอาจารย์ปานเทพก็เป็นทีมของคุณสนธิ ก็ทำแต่เรื่องระดับประเทศทั้งนั้นแล้วทำไมเรื่องนี้หยุดล่ะ ถ้างั้นหาให้เจอสิว่าใครขู่ถ้าเจอว่าใครขู่นี่สนุกแล้วนะ จริงไหม ฆาตกรรมหรือเปล่าไม่รู้แต่แปลว่าต้องมีผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายเอาคนคนนั้นเป็นใครแค่ขู่ก็ผิดแล้วทำไมจบล่ะ ก็ถ้าผมก็จะเชียร์อาจารย์ปานเทพว่าอย่าพูดแค่ว่ามีคนขู่ ผมว่าสื่อและคนทุกคนพร้อมที่จะยืนข้าง มันจะได้ไม่มีการขู่กันในประเทศนี้ใช่ไหมขู่แล้วหาเจอแล้วยุคนี้หาไม่เจอหรอเจอดิ call center ยังเจอใน2 วัน 3 วันเลยถ้าคนระดับอาจารย์โดนขู่อ่ะมาช่วยกันสิ คุณสนธิก็น่าทำอะไรได้ไหม
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าให้กรรมทำงาน รอดูเร็วๆนี้
มันพี่ว่าเวลาพูดว่าให้กรรมทำงานมันเป็นประโยคที่แบบเหมือนกับ ให้เราทำใจให้ร่มๆเถอะเนาะแล้วก็ปล่อยวางแล้วเดี๋ยวความจริงจะปรากฏอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ผิดนะก็ไม่ผิดแต่ว่าก็แปลว่า นั่นแปลว่าให้ปล่อยมือพี่คิดว่าถ้าพูดว่าให้กรรมทำงานแปลว่าปล่อยมือกับคดีนี้เถอะ แล้วเดี๋ยวเขาตายเข้าไปนรกเองอ่ะพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะหรือไม่ก็รอชาติหน้าไปเกิดเป็นเห็บหอยอะไรเงี้ย
พอมันมีการข่มขู่อย่างเงี้ยค่ะพี่อั๋นคิดว่าคดีแตงโมมันมีเงื่อนงำมากขึ้นไหมหรือว่าพี่อั๋นแปลกใจไหมคะว่าทำไมมันถึง
คือถ้าพูดว่ามีคนขู่แล้วมันจริงเพราะตอนที่พี่เห็นข่าวพี่ก็ไม่รู้ว่า อาจารย์พูดจริงหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกอาจารย์โกหกนะแต่ผมแค่คิดว่าถ้ามีคนสมมติมีคนขู่ฆ่าพี่อั๋น พี่ไม่อยู่เฉยๆแน่นอน พี่ต้องหาให้เจอเพราะไม่งั้นพี่นอนไม่หลับจริงไหม จริงไหม ทำไมอาจารย์ปล่อยอ่ะอาจารย์ต้องหาให้เจอถ้าไม่อย่างนั้นอาจารย์นอนหลับเหรอเพราะเขาขู่ฆ่าแล้วอาจารย์ก็ยังไม่หยุดพูดไม่ใช่เหรอหรืออาจารย์จะหยุดพูด ถ้าอาจารย์ไม่หยุดพูดอาจารย์ต้องหาให้เจอสิว่าใครขู่ฆ่า
อ่ะพี่อั๋นค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพี่นัทมีเรีย
อุ้ย
กำลังใจพี่นัทอะไรยังไงบ้าง
ไม่มีพี่คุยกันเรื่อยๆแต่ว่า พี่ไม่เคยถามเลยจริงๆว่าเรื่องอะไรนะครับพี่ไม่ได้สนิทแบบพี่ไม่ได้สนิทแบบเป็นเพื่อนที่ไปกินข้าวด้วยกันพี่เป็นคนไม่ได้ให้เป็น hang out อะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วพี่ว่านัทก็ไม่ได้เป็นคน hang out แต่พี่คิดว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งโดยตลอดนะครับเหมือนกับทุกๆคนพี่คิดว่าเขาออกมาพูดในวันที่เขาพร้อมแค่นั้นเองฮะเราก็มีนัดกันแค่ว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่เจอกันที่พัทยานะเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปพัทยานะเดี๋ยวจะแวะไปทานข้าวที่ร้าน ลาเฟมลาปาเกตนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะแล้วเดี๋ยวคุยกันแต่คำว่าคุยกันไม่ได้แปลว่าจะคุยกันเรื่องนี้นะ แล้วพี่ไม่เคยถามเลยพี่ไม่เคยถามเลยและไม่มีความคิดที่จะถามด้วยถ้าเขาอยากคุยเขาอยากเล่าเขาให้เขาเล่าแต่ถ้า มันเป็นสิทธิ์ที่ เขาอยากจบแบบไหนก็ให้เขาจบแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน
แล้วเขาไม่ปรึกษาเรื่องลูกกับเราไหมคะ
เคยแต่มันนานมากแล้วเขาปรึกษาเมื่อแบบ5 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเคยปรึกษาเมื่อ4-5 ปีที่แล้วเขามาถามว่าจะหาหมอไหนถ้าเก็บไข่เหรอแต่เนี้ยมันเป็นเรื่องแบบนี้มากกว่ามันนานไหมมันยากไหม หมอนี้ดีกว่าหมอนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่าครับผมแต่อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็บอกแค่ว่าฉันไม่ทำแล้วนะแค่นั้นเอง มีช่วงนึงเขาไปบวชไงแล้วเขากลับมาเขาบอกว่า ฉันไม่ทำแล้วเธอฉันเครียด ไม่ทำดีกว่าจะได้สบายใจ แค่นั้นเอง
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ